ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับจะนำเสนอพระดีพิธีใหญ่กันอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งก็ราคาไม่แพงเหมือนเดิมนะครับเหรียญนี้ก็อยู่ในราคาหลักร้อยนะครับไม่แพงมากแต่ว่าเป็นพระดีที่พิธีใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ ที่นำให้ชมนี้คือเหรียญพ่อขุนรามคำแหงครับรุ่นแรกนะครับออกเนื่องในวโรกาสนะครับจัดหาทุนสร้างอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงที่สุโขทัยนะครับผมเป็นพระเครื่องที่ถือว่าเป็นพิธีใหญ่มากๆหนึ่งมากๆเลยนะครับหนึ่งเหรียญนะครับผม คือมีการปลุกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับเหรียญนี้แล้วก็ประธานในพิธีก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเสด็จเททองเป็นประธานนะครับผมแล้วก็มีเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมายนะครับโดยเฉพาะมีหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็น เจ้าพิธีในการปลุกเสกด้วยนะครับผมแล้วก็มีเกจิคณาจารย์ของจังหวัดสุโขทัยร่วมด้วยนะครับทำการปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งเหรียญที่พิธีใหญ่นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับจะเรียกว่าเป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านอีกหนึ่งองค์ก็ว่าได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือรูปลักษณะก็เป็นเหรียญระฆังคว่ำนะครับ เป็นรูปลักษณะที่สวยงามนะครับ ระฆังคว่ำก็น่าจะมาจากช่วงที่สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับผมถ้าใคร มีความเดือดร้อนนะครับก็จะมาเคาะระฆังนะครับ เคาะระฆังแจ้งท่านได้นะครับท่านก็จะออกมาดูรักความเดือดร้อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับถ้าอย่างนี้ สวยๆเลยก็คือเป็นทองแดงผิวไฟนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับผมก็จะมีมาให้ดูนะครับอย่างบางเหรียญนี้ก็ผ่านการใช้มาก็จะมีคราบสนิมขึ้นบ้างนะครับผม แต่ว่าความสวยงามก็ยังพออยู่ นี่นะครับอีกหนึ่งเหรียญก็ให้ดูแต่เหรียญนี้คือสร้างโดย บล็อกกองกระสาบนะครับแต่ว่าเหรียญที่สร้างออกมานั้นไม่ค่อยชัดนะครับผิว จะออก ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตัวเหรียญตัวหน้าพ่อขุนรามวิธีดูก็จดจำพิมพ์ให้ได้นะครับจดจำลักษณะพิมพ์ใบหน้าแล้วก็รูปลักษณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับดูรายละเอียดกันข้างในดีกว่าว่ามี อย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับลักษณะของ ตัวเหรียญนะครับ จะไม่ค่อยชัดนะครับจะไม่ชัดมาก เป็นรูปทรงพ่อขุนรามคำแหงนั่งอยู่นะครับนั่งที่ประทับนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะมีรายละเอียดที่สวยงามนะครับ ด้านล่างก็เขียนว่าพ่อขุนรามคำแหงนะครับ เหรียญนี้ออกมาก็จะมี3เนื้อครับเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับก็มี สัญลักษณ์พระปรมาภิไธยย่อภปรครับที่ด้านบนนะครับตัวหนังสือนี่ก็คือเป็นหนังสือลักษณะ ยุบลงไปนะครับ พุทธศักราช2510แต่จริงๆเหรียญนี้ออกประมาณปี2513นะครับผม ในการปลุกเสกก็ดูลักษณะดูลวดลายกันไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆเจอจะได้ เก็บเช่าบูชากันได้นะครับก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่พุทธคุณสุดยอดอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มีประสบการณ์ในเรื่องของไฟไหม้นะครับ มีการ ไฟไหม้แต่ว่าก็ รอดพ้นจากการไฟไหม้ได้นะครับผม ดูลักษณะทั่วไปนะครับผิว เดี๋ยวเรามาดูขอบกันนะครับ ขอบตัวตัด นี่ครับผมลักษณะขอบ เหรียญ ลักษณะปี 2510 ก็จะตัวตัดก็ ประมาณนี้ครับตัด ฉีกครึ่งครับ ดูชุดตัวตัดไว้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญราคาหลักร้อยนะครับแต่ว่าพุทธคุณนี่ถือว่าสุดยอดเป็นพิธีใหญ่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่จังหวัดสุโขทัยหรือศิษย์เก่ารามคำแหงนี่น่าหาเก็บไว้นะครับผม เป็นเหรียญที่ดีมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ครับผมคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับฝากกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับผมคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ